สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอู Channel นะคะ วันนี้ค่ะเข้าสู่ช่วง NCT Game วันนี้ค่ะทุกคนเราก็จะมาเล่นของแอค TikTok คนนี้นะคือโจนาธานเหมือนเดิมนะคะ ก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะก็คือเราก็พยายามหาเกม เอส ที เอ็กซ์ โอ บี ที เอส Blackpink มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รีวิวนิยายฟิกนี่ก็จะพยายามรีวิวให้มากที่สุดนะคะรวม moment คือก็ยังไม่มีเวลาสักทีนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูในช่วง เอส ที ที Game กันดีกว่า วันนี้ค่ะหัวข้อคือรักสามเศร้ากับเรา ยี่สิบสาม คน NCT โอ้โห บอกเลยว่าแต่ละข้อน่าจะสุดๆ อันนี้ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละข้อเราจะได้ใครบ้างแล้วได้หัวข้ออะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องอุดอู Channel ด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงพัดลมแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็สระผมด้วยนะคะ คือตอนเลิกงานแล้วก็ฝนตกพอดีเลย ก็แบบว่าตากฝนมานิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ มาค่ะทุกคน เราจะมาดูกันว่ารักสามเศร้ากับเรา ยี่สิบสาม คนของ NCT นั้น จะเป็นยังไง มาดูกัน
ยินดีที่ได้รู้จัก
คุณเป็นแฟนกับคนนี้ เตรียมพร้อมทุกคน หนึ่ง สอง สาม ไป
ไม่ได้รักก็
น้องโชทาโร่ ว้าว หูยากมากนะ น้องโชทาโร่นี่คือแบบยากมากๆเลยนะคะ อ่ะ สมมติเป็นนิยายเรื่องนึง ปริง เราเป็นแฟนกับน้องโชทาโร่กำลังรักหวานกันดีๆนั้น
ตาม
คุณคบกันได้ไม่นานแล้วเลิกกันเพราะสาเหตุอะไร เพราะเหตุผลอะไร เอาเป็นว่าเหตุผลนั้นคืออะไร มา
ดีที่เคยได้ทำ
ไม่มีตื่น ไม่มีอะไรตื่นเต้นกับในความสัมพันธ์ อ่ะ แต่งนิยายเริ่ม เล่าโชทาโร่คบกันมานาน เมียง อ่า นานคบกันมาหกเดือน พอมีความรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมมันมีความสัมพันธ์มันไม่ดูไม่ตื่นเต้นกับน้องโชทาโร่เลย ก็เลยบอกน้องโชทาโร่ว่า น้องโชทาโร่ครับ เราเลิกกันไหมครับ เพราะว่าพี่ก็แบบว่าคบกับน้องโชทาโร่แล้วแบบ เออ เนาะ อันนี้แค่เรื่องสมมติเรื่องนิยายนะทุกคน นะคะ อย่าดราม่ากับเราเด้อ อะไรนะคะ มาดูกันต่อ
อะไรอะไรรู้
อยู่ดีๆ คนที่เคย คุณกดอยู่ดีๆ คนที่คุณเคยแอบชอบ มา สารภาพว่าแอบชอบคุณ คนคนนั้นคือใคร มา
กันเป็นช่วงเวลา
น้องเจมิน อ่ะ แต่งนิยายต่อ หู แต่งไม่เก่งด้วยประเด็น เริ่ม จากนั้นนะคะ เราก็คือดา เราก็คือเศร้าไปประมาณสามวัน เจมิน นั่นคือเพื่อนสนิทของเรา แต่ รู้ไหมไม่รู้เลยว่าเราอ่ะแอบชอบเจมินมาตั้งแต่เด็กแล้ว นี่คือแต่งยังไงให้มันดูแบบทุเรศทุกกังมากบอกตรง นะคะ ใครที่แบบเป็น writer สามารถแบบว่าหานายเอกมาก็ได้ เออ น้องโชทาโร่คู่กับนายคู่กับนายเอกคู่ไหน น้องเจมินคู่กับนายเอกคู่ไหน มา มาดู เอาไปแต่งเลยได้เลยนะทุกคน มาต่อ
ที่มีความสุข
แฟนเก่าสมัยเรียนทักมาขอเป็นคนคนคุยกับคุณ คนคนนั้นคือใคร มาเริ่ม ไม่แต่งแล้วนะ ดูรู้สึกว่าทุเรศทุกกังเลยว่าแต่งแต่ละที ให้ writer นะคะ ทุกคนไปแต่งเอาก็ได้ในเกมนี้นะคะ เราบอกเลยว่าน่าจะ writer น่าจะแต่งมันกว่าเราอีกนะคะ เราแต่งเมื่อกี้คือแบบทุเรศทุกกังมากเลย มา
ของฉัน ถึงแม้
น้องเฉินเลอร์นะคะ น้องเฉินเลอร์ โอ้ไม่แต่งแล้วก็ได้ มันลำบากมากเลยทุกคนอ่ะเอาเอาพล็อตเนี้ยไปแต่งได้นะทุกคน แต่งได้เลยนะคะ แล้วก็ไปหานายเอกเอา หรือว่าจะเอาน้องเจปีเป็นนายเอกแล้วค่ะพระเอกเอาก็ได้นะแต่แต่งแบบสบายเพราะเราเมื่อกี้เราเราแต่งเมื่อกี้คือแบบว่าทุเรศทุกกังมากแต่งแบบอะไรครับเนี่ยอะไรเนี่ยคงแบบว่านิยายเรื่องนี้ไม่น่าอ่านได้ นะคะ มาดูต่อน้องเชลเลอร์นะคะมา
ปล่อยมือกัน
คุณคุยกับทั้งสองคนมาหลายเดือนแล้วไงต่อ แต่อยู่ดีๆแฟนเก่าก็กลับมา ขอโอกาสกับคุณอีกครั้งคุณจะทำยังไง อ่ะ ไล่เรียงนะทุกคน ของโชทาโร่คบกันคบกันแล้วคบกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วเลิกกันทีนี้คนที่คุณเคยแอบชอบก็คือน้องเจมินก็คือแบบว่าคุยกันกันเสร็จปุ๊บคนที่เป็นแฟนเก่าโอ้ย น้องเฉินเลอร์ก็แบบว่าขอมาแบบขอเป็นคนคุยแล้วอยู่ดีๆแฟนเก่าก็กลับมาก็กลับออกกัดก็คือน้องโชทาโร่โอ้งงน้องโชทาโร่น้องเฉินเลอร์เออเอาเอาเข้าไปเอาตัวละครไหนวะเนี่ยเออให้ writer writer ทุกคนค่ะภาวนาว่าแต่งเรื่องนี้ให้หน่อยนะคะเมื่อกี้เราไล่เรียงคือแบบงงมากอะไรเงี้ยอ่ะมาดูกันว่าคุณจะทำยังไง
ไม่ได้รัก
ปฏิเสธที่จะกลับไปอ่ะ writer ทุกคนมาแต่งเรื่องนี้เอานะคะเมื่อกี้เราไล่เรียงคือแบบงงมากคือแบบมึนๆอึนๆเลย มาดูต่อนะคะ คุณคนคุยทั้งสองเข้าใจคุณแถมยังจะบอกอีกว่าอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว อ่ะน้องชาโร่อ่ะตอนช่วงแรกเราคบอ่ะคุณคบกับคุณโชทาโร่แล้วคุณเลิกกันเพราะว่าไม่มีความสัมพันธ์ที่ตื่นเต้นแล้วก็เลิกกันไปสักพักคนที่คุณแอบชอบนั้นก็คือน้องเจมินก็คือคุยกันปกติแต่น้องเฉินเลิกเป็นแฟนเก่าก่อนหน้านี้แล้วก็กลับมาเป็นขอคนคุยแล้วน้องโชทาโร่ก็กลับมานะคะขอ ขอกับคุณแต่คุณปฏิเสธไปแล้วเราไปบอกน้องเจมินกับน้องเฉินเลอร์นะคะว่า เออน้องโชทาโร่กลับมาขอกันดีแต่เราปฏิเสธไปแล้วนะแล้วสองคนสองคนนี้น้องเจมินแล้วน้องเฉินเลอร์เข้าใจแต่แถมยังจะบอกอีกว่านั้นก็เรียกว่าความนั้นคืออะไร ถ้าลืมเขาได้แล้วลองมองมาทางนี้ดูนะอ่ะแล้วแล้วเราทั้งสองคนก็บอกว่าถ้าลืมเขาได้แล้วจะบอก อุ้ยงงว่ะ writer เอาเอาเอาช็อตเนี้ยไปไปไปทำได้นะทุกคน เมื่อกี้เราก็นั่งงงงอยู่ตั้งนานมาต่อค่ะ
รู้จักเท่านั้นพอ
สุดท้ายคุณขอจบความสัมพันธ์กับทั้งสามคนเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับคนนี้เอาและประเด็นคือ สองคนนี้ก็คือน้องเจมินน้องเฉินเลิศนะคะไปคุยกันเสร็จปุ๊บนั่นคือเราทั้งสามคนเหมือนแบบน้องเฉินเลิศก็มาขอโอกาสขอแล้วขออีก แล้วตัวคุณนั้น ขอรับความสัมพันธ์ทั้งสามคนเพื่อไปขอคนใหม่เราเพิ่งไปเจอคนใหม่คนนี้คนที่ดีที่สุดและเข้าใจตัวเรามากที่สุดนั่นคือใครไปดูกัน น้องเหลินจินเฮ้ยทำไมทำไม อี พี นี้คือแบบว่า แก๊งสองพัน อ่ะยังมีสองพันหนึ่งโผล่มาหนึ่งคนเฮ้ยสองพันมาสองคนแล้วสามคนเลยนะน้องโชทาโร่น้องเจมินอ่ะคนสุดท้ายน้องเชน้องเหลินจิ้นสองพันแก๊งสองพันอ่ะน้องเฉินเริ่มมานี่สองพันหนึ่งเฮ้ยนี่แก๊งแก๊งอะไรเนี่ยเด็กแก๊งดีปะเนี่ยแก๊งเด็กเล็กปะเนี่ยทุกคน นะคะ มา คบกับน้องเลเจนนะคะจบความสัมพันธ์ของสามคนทั้งโชทาโร่เจมินเฉินเลอร์เพื่อคบกับน้องเหลินจินเพราะความรู้สึกคือคบกับน้องเหลินจิน มีความสุขมากที่สุดนะคะจบไปเรียบร้อย อ่ะทุกคน เหนื่อยนะวันเนี้ยเพราะอะไรรู้ปะเรามานั่งแต่งเราเราเราเป็นทดลองเป็น writer writer ที่ทุกคนแบบว่าเขียนนิยายใช่ปะสรุปคือ ไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะคะนอกจากว่าแต่งได้ทุเรศทุกังแล้วนะคะเรียงลำดับก็ยังไม่ถูกว่าอะไรเริ่มก่อนเริ่มหลังอะไรนู่นนี่นี่นั่นนะคะ อ่ะทุกคนลองมาเล่นนี้ได้ค่ะรักสามเศร้ากับเราสาวยี่สิบสามคน NCT นะคะ อี พี นี้บอกเลยว่าแก๊งสองพันมาสามคนนะคะสองพันหนึ่งมาคนนึงอื้อหือรักเด็กจริงๆนะคะ ลองมาเล่นกันได้นะคะแล้วก็ลองมาแชร์กันได้ว่า คุณเล่นเกม อี พี นี้นะคะคุณได้ใครบ้างแล้วก็เหตุผลอะไรอะไรยังไงลองมาเล่นกันได้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะคอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับคำว่าสวัสดีค่ะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ